ค้านในสิ่งที่เราอาจจะไม่กล้าค้านตัวเองอะเราเสียดายไปหมดทุกอย่างเพราะเราคิดเองทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่มีพี่ติ๊กมาเนี่ยผมว่า
เหมือนเพลงสองเพลงอะโบยบินกับเดียวดายผมไม่ได้ส่งให้พี่ติ๊กฟังนะครับผมกลัวโดนยิงตกครับ
อ่าฮะ นั่นไงเห็นไหมเพราะเราเสียดายเพราะเราคิดเองทุกอย่าง
ใช่ แล้วผมก็กลัวว่าผมข้ามผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ผมก็เลยไม่บอก
พอตอนนี้ผ่านแล้วคราวนี้เรา relax แล้ว
ใช่ครับ
โอ้นี่ผมว่าถ้าไปอย่างเงี้ย
ผมมีความสุขครับ
น่าสนใจมาก
ผมมีความสุขมากตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ผมได้ทำอะไรอีกแขนงหนึ่งที่ผมคิดว่าผมทำไม่ได้
จะรอฟัง ครับ
ผมว่าเราต้องยอมรับข้อบกพร่องของเราเอง
ครับ ครับ
เราหมดเวลาแล้วที่เราจะปกปิด
อืมอืม
บางอย่าง หรืออีโก้บางอย่าง
ครับ
เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเรื่องนี้กูทำไม่ได้แต่ไม่ต้องไปพูดนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันเวลานั้น มันไม่ใช่เวลา ที่เราจะต้องมา